เอ๊ะจะว่าแต่ยายครีมไปไหนนะ อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้บอกว่า จะไปเข้าห้องน้ำ20 วิ แต่กลับมาแล้วเมื่อกี้เห็นเดินไปไหนไม่รู้หรือว่า เผลอไปล้างหน้าในห้องน้ำอ่ะ หรือว่าเมื่อกี้อ่ะ หรือเมื่อกี้ร้องไห้ที่โดนบูลลี่เหรอ อาจจะเป็นอย่างนั้นอ่ะก็เลยล้างหน้าหรือเปล่า เครื่องสำอางก็เลยหลุดหมดก็เลยไปแต่งหน้าหรือเปล่าโอเค ต้องเดินไปดูให้ได้เลย โอ้โหฉันเลยเธอ นี่ทำไมแต่งหน้าแค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ ก็ใช่นะสิความสวยต้องปังไว้ก่อน เป็นไง โอ้แดงเกิด แดงระดับฉ่ำเวอร์ เป็นไงฉันฉ่ำปลา โอ้ฉ่ำมากเลยเธอ แป๊บนึงเธอ ฉันเข้าลาเข้าห้องน้ำ20 วิ เฮ้ยเหมือนกันเลยเหรอก็เมื่อกี้แกเข้าไปแล้วนี่ แก๊กแก๊กเปิดประตูให้หน่อย เอ้ยขอโทษฉันจะใส่ชุดผู้หญิงทำไมเนี่ย ครูผมเข้าผิดห้องครับ ในที่สุด นี่ผู้ชายหลบหน่อยได้ไหมจะเข้าห้องน้ำ <coughs> ขี้เหม็นมาก เธอเมื่อกี้มีใครไม่รู้ไปขี้ในห้องน้ำมันเหม็นมากโอ้ขอโทษเธออย่าบอกนะว่าเธอไปขี้แล้วลืมกดโคกอ่ะ ใช่อะ งั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปหยิบ iPad มานะ โอ๊ย มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเจอกันนะนี่เธอนี่ที่นั่งฉันเนี่ย เจอกันนะ พี่อาญาเจอกันนะ โอ้ยเธอวันนี้ครูสั่งงานกลุ่มด้วยแต่ว่าพวกเราอะทำเงินแค่2 คนก็เสร็จแหละเป็นงานกลุ่มที่ง่ายที่สุดที่ฉันเคยทำมาก็ใช่ไงพวกเราเพิ่งย้ายมาโรงเรียนนี้อะ เมื่อ 2-3 วันก่อนนี่แหละ ก็ เนื้อเรื่องวันแรกก็จะไม่ได้บอกเล่าไว้นะคะแต่ว่า จะไม่ได้เป็นคลิปวิดีโอนะคะถ้าเกิดเรื่องราวแรกเนี่ยจะเป็นวันที่จะเป็นในเนื้อเรื่องที่2เนื้อเรื่องที่4นะคะทุกคนก็เราติดตามดูได้เลยนี้เนื้อเรื่องที่3ก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่4แล้วนะคะ ใครอยากรู้ก็เดี๋ยวไปดูได้เลยนะคะค่ะ เออ ไง เธอนี่เธอทำไมเธอถึงเดินมาช้าเหลือเกินโอ๊ย ต้องรีบไปแล้ว มาแล้วมาแล้วเธออุ้ย ว่าเธอไปไหน ขอโทษนะจ๊ะ อร่อย มาเร็วมาเร็ว เหลือแค่พี่เอย่าแล้ว เอย่าจ้าน้อง หรออุ้ยโทรศัพท์ฉัน มาเล่นเกมกันเถอะ เธอฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วฉันเจอเธอแล้ว เฮ้ยเล่น Free Fire กันเหรอเล่นด้วยดิ แซ่บนะน้องปากแซ่บนะ อะไรอะพิมพ์ว่าอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยยิงว่าดีเหรอพี่เฮ้ยยา เอาจริงแล้วนะ นี่ปากแซ่บนะ ปากแซ่บแล้วปากแซ่บแล้วปากแซ่บแล้ว เรา เล่นโซเชียลมีเดียดีกว่า เล่นเกม ถ่ายโซเชียลมีเดียฮัลโหล ค่ะแม่วันนี้หนูจะกลับบ้านช้านิดนึงนะคะมีงานกลุ่ม ตอนนี้กำลังทำงานกลุ่มอยู่อ๋อพอดีเพื่อนของหนูกำลัง ทำโปร ดูในโปรแกรมอยู่ค่ะว่าจะต้องใช้อะไรก็เลยมีเสียงดังหน่อยนะคะ โอเคค่ะแม่ โอเคค่ะแม่เดี๋ยวแม่มารับตอนเย็นๆหน่อยแล้วกันไม่เป็นไรค่ะแม่หนูเดินกลับบ้านเองได้โอเคค่ะแม่ไว้ ช้าๆแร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  เหนื่อยแล้วเธอ กลับบ้านกันเถอะ เธอ งั้นเดี๋ยว ย่าขออยู่ที่นี่ก่อนนะทำไมเหรอพอดีว่าย่าเป็นสภาโรงเรียน ส่วนเราก็ต้องอยู่ที่นี่เหมือนกันนี่ว่าเพราะเราก็ต้องสมัครทีมอ่ะ จริงด้วยต้องสมัครกีฬาสีเราก็เลยจะต้อง ซ้อมกีฬา ไปกันเถอะไปซ้อมกันเถอะ พี่ก็อยู่ทรงชมรมปลูกดอกไม้งั้นเดี๋ยว ขอไว้ตรงนี้ละกันนะ ไปกันเถอะเธอไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปซ้อมกันเราทีมสีอะไรนะแกเราทีมสีม่วงไงไม่รู้จักเอาสีม่วงสิ นี่ไงทีมสีม่วงก็ต้องใส่ชุดนี้งั้นเดี๋ยวฉันเป็นกีฬา เองงั้นเดี๋ยวเธอก็เป็น คนอันนั้นนะ ฉันขอไปทางออกกำลังกายก่อน ทำไมมัน จังเลย ฉันลืมไปว่าฉันเป็นทีมสีเขียว เป็นทีมสีเขียวอ่ะ งั้นเดี๋ยว ฉันจะต้องรีบไปเคลียร์แล้ว ไอยาสู้สู้ไอยาสู้ไอไม่ใช่ หวานสู้สู้หวานสู้ตายหวานนายได้อายไล่ง่ายง่ายหวาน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 โปรดติดตามต่อ